วิธีสร้างรายได้จากสินค้าที่มีอย่างรวดเร็วสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ ที่เข้ามาขายสินค้าในโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียช่องทางใดก็ตามนะคะสาจะแนะนำแบบนี้ค่ะ การที่คุณนะคะหลายๆคนเนาะออกมาโพสต์ขายสินค้าค่ะ คุณลองกลับไปดูคอนเทนต์หรือวิดีโอที่คุณทำนะคะ ว่ามันสื่อถึงการขายมากไปหรือเปล่า เพราะอะไรที่มันสื่อถึงการขายมากเกินไปค่ะสอบบอกเลยว่า คนส่วนใหญ่นะคะ 90% นะคะ กลัวการถูกขายนะคะ การที่เรานะคะทำอะไรที่มันแบบเจาะจงมากเกินไปนะคะ แทนที่ลูกค้าจะวิ่งเข้าหาลูกค้าของคุณนะคะ ก็วิ่งหนีคุณนะคะ ซึ่งแทนที่คุณจะมีรายได้จะมียอดขายที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะ ก็กลายมาเป็นว่าสินค้าค้างสต็อก นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ สาจะมาบอกวิธีนะคะ ก็คือให้คุณนะคะปรับจาก mindset ของคุณนะคะ ปรับใหม่เลยค่ะ ก็คือปกติใช่ไหมคะ เวลาที่คุณโพสต์ขายสินค้าเนี่ยลงในเพจของคุณนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของมีรูปภาพ มีสรรพคุณ มีวัตถุดิบ มีราคาค่ะ ซึ่งมันเจาะจงการขายมากเกินไปนะคะ บางทีอะค่ะ การที่เราโฟกัสในเรื่องของการขายที่มันมากเกินไปนะ มันก็ไม่ได้ทำให้เรามียอดขายมากเสมอไปนะคะ แต่สายอยากให้คุณคิดแบบนี้ค่ะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณ ได้นำสินค้าหรือบริการที่คุณมีอยู่ในมือของคุณนะคะ ไปส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก ไปส่งต่อให้กับญาติผู้ใหญ่คุณ ไปส่งต่อให้กับพี่คุณ ไปส่งต่อให้กับน้องคุณนะคะ ภาษาในเรื่องของการสื่อสารออกไปนะคะ ทั้งในเรื่องของผ่านตัวหนังสือผ่านรูปภาพต่างๆนะคะ มันก็จะไม่เจาะจงการขายมากเกินไป แต่มันจะเป็นในลักษณะของการที่เราส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักจริงๆนะคะ อยากให้คุณคิดแค่คุณเป็นแม่ค้ากับลูกค้า แต่อยากให้คุณคิดว่าคนที่เข้ามาซื้อสินค้ากับคุณนะคะ เป็นพี่เป็นน้องของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะได้ขายสินค้าแล้วนะคะสาบอกเลย คุณยังมีกัลยาณมิตรในโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นอีกเยอะ และเขาก็จะกลายมาเป็นลูกค้าขาประจำหรือมาเป็น FC คุณนั่นเองนะคะ ซึ่งสาวหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแม่ค้าออนไลน์นะคะ และสาวฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เพื่อแบ่งปันออกไปนะคะ และติดตามสาได้ที่เพจสาสากิฟฟรินนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ